พี่ริวพรวิวันนี้หนูอยากเปลี่ยนบรรยากาศค่ะขอหัวข้อเบาๆฮาๆได้ไหมคะได้เลยยูริงั้นเรามาคุยกันเรื่องคำภาษาญี่ปุ่นที่คนไทยฟังแล้วขำดีกว่าพี่สอนทีไรนักเรียนขำทุกรอบเลยหนูมีคำหนึ่งในใจเลยค่ะหาซามิฟังเหมือนหาสามีเลย <laughs> ใช่เลยหาสามีแปลว่ากันไกลแต่คนไทยได้ยินทีไรกลายเป็นหาสามีทุกที เด็กบางคนยังเคยพูดว่าคุณครูครับผมหาสามีไม่เจอเลยนะโอ้ oh, คำไม่ไหวค่ะแล้วมีคำไหนอีกไหมคะคำนี้ฮิตเลยคังเคนายอ่านว่าคังเคน่ายแปลว่าไม่เกี่ยวแต่คนไทยฟังเหมือนกางเกงในเช่นพูดว่าสเีวาคังเคนายคนไทยจะคํำกันทั้งห้องเลยหนูก็เคยค่ะ ตอนเพื่อนญี่ปุ่นพูดเร็วๆว่าคังเกไนโยหนูเพลอคำมาเลยอีกคำหนึ่งที่พี่เคยเจอแล้วหามากคือนิไซแปลว่าสองขวบแต่นักเรียนบางคนดันได้ยินเป็นนิสัยแล้วก็แต่งประโยคว่านิไซนะเพื่อนเลยถามว่าหลอกดาปะเนี่ยหนูว่าแบบนี้ช่วยให้จำง่ายด้วยนะคะเพราะมันติดหูดีจริงเลยยูริถึงจะขำ แต่ก็ช่วยให้เราจําคําศัพท์ได้เร็วขึ้นจําไว้ว่าค้าได้แต่อย่าจําผิดนะใครมีคําญี่ปุ่นที่เคยฟังแล้วค้าจนกลั้นไม่ไหวคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะหนูอยากรู้ว่ามีคําไหนอีกบ้างโอเคแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบายค่ะ